เกมนี้ถ้าเกิดบาร์ซ่าเสียอีกสักลูกนึงเนี่ยผมว่าไม่มีแฟนบอลบาร์ซ่าคนไหนโกรธเลยนะครับคือสกอร์มันจะจบที่ 5-2 ไงแต่น่าเสียดายที่บาร์ซ่าโดนแค่ลูกเดียวเลยจบ 5-1 คือถ้าเกิดจบ 5-2 ก็คงได้แบบสกอร์เป๊ะเนาะแต่นี่ก็คุ้นๆนะ <laughs> ใช่ไหม5 ลูกอ่ะเกมนี้นะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเรอัลเบติสไป 5-1 ในศึกโกปาเดเรรอบ 16 ทีมสุดท้ายจึงทำให้บาร์ซ่าผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปรอเจอทีมที่เหลือครับซึ่งยังเตะกันไม่ครบนะครับเตะกันครบแล้วก็จะมีการจับฉลากกันซึ่งคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูหลังเกมเกมนี้กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับช่วงเดินลงสู่สนามเนี่ยก็มีแข้งของเรอัลเบติสมายืนรอปรบมือเนาะเพื่อเป็นเกียรติให้บาร์ซ่ากับการเพิ่งตบมาดริดมาเฮ้ยไม่ใช่สิเพื่อเป็นเกียรติให้บาร์ซ่าที่เพิ่งได้แชมป์ซูเปอร์โกปาเดสปัญญามานะครับหลังจากนั้นอาราโคก็เอาถ้วยแชมป์ไปชูต่อหน้าแฟนบอลให้ได้ยนโฉมนะครับเฮ้ยนี่แหละพวกกูเพิ่งตบมาดริดมานี่อันนี้คือการันตี หยอกๆนะแฟนๆพี่ราชันไม่โกรธกันนะเราแซวกันขำๆเฉยๆไม่มีกันและกันเราก็คงเหงาอ่ะก็ทีใครทีมันเดี๋ยวผมเชื่อว่าต้องมีทีของพี่แน่นอนตอนนั้นผมจะปิดเน็ตนะเอาเบาๆพอขำๆนะครับมาดูในเกมกันนะครับเกมนี้ที่น่าสนใจเลยคือแผนฮันซี่ ฟลิกเนี่ยใช้ดานิโอโมเป็นหน้าเป้าแทนเลวานครับก็น่าจะอยากให้เลวานได้พักกันเนาะแล้วแปลกมากดานิโอโมเนี่ยตอนเล่นกลางรุกอะไรเงี้ยโอ้โหยิงเอายิงเอาแต่พอเล่นเป็นหน้าเป้าปุ๊บเอายิงไม่ได้ซะงั้นคือแบบยิงไปติดเซฟยิงชนเสาอะไรเงี้ยคือดวงไม่มาจริงๆแต่ก็ได้มา2แอสซิสต์เนาะก็ถัวๆกันได้อยู่ถัดมาครับพูดถึงประตูนะครับเกมนี้เนี่ยบาร์ซ่าได้ประตูก่อนนะครับขึ้นนำเร็วเลยนาทีที่2ที่3เองอะกาบี้เนาะได้บอลจากโอโมมาในกรอบเขตโทษจับด้วยขวายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับแล้วก็วิ่งไปยกมือทำท่า slot machine นะครับไม่ใช่ทำท่าแบบไม่ขอดีใจนะเพราะผมเคยเป็นเด็กเบติสมาก่อนประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นลูกที่2ได้จากคุนเด้ครับแล้วเป็นจังหวะต่อบอลกันแบบสวยมากนะครับผมชอบจังหวะแบบนี้มากๆเลยนะคุนเด้กระโดดข้ามบอลปล่อยไปให้ยาเมานะครับแล้วคุนเด้ก็วิ่งไปเลยซึ่งยาเมาก็รู้นะครับว่าคุนเด้ปล่อยบอลมาให้แบบนี้ต้องทำอะไรต่อพอบอลมาถึงยาเมาก็ยกบอลต่อไปให้คุนเด้เลยคุนเด้วิ่งไปทำทางคุนเด้วิ่งไปก็วอลเล่เข้าไปเลยนะครับเป็นจังหวะที่รู้ใจกันมากๆครับและหลังจากนั้นในช่วงที่ใกล้หมดครึ่งแรกอ่ะมีอีกลูกหนึ่งที่คุนเด้ยิงเข้าไปนะครับแสกหน้าโกเข้าไปเลยชนคานแล้วเข้าไปอ่ะโอ้โหสวยมากเป็นจังหวะที่ยาเมาแบบจ่ายบอลไปให้อ่ะคือจังหวะนี้ก็เข้าขากันอีกนะแต่น่าเสียดายที่คุนเด้ล้ำหน้าเนาะคือล้ำนิ้วโป้งเท้า <laughs> คุณเด้บอกโอ้โหช่วยไม่ได้เนาะที่นิ้วโป้งเท้าพี่ใหญ่มันก็ใหญ่ตามไปนั่นแหละ โกรธไม่ลงจริงๆแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับก็เบาๆก่อน2ลูกครึ่งหลังมา ยาเมามียิงได้ในนาทีที่54กว่าแต่ล้ำหน้าครับน่าเสียดายนะครับและหลังจากนั้นไม่นานครับนาทีที่57บาร์ซ่าได้จังหวะสวนกลับเนาะยาเมาได้บอลจากหน้าปากประตูตัวเองเลยครับแล้วโดนชนแล้วก็ไม่ล้มด้วยนะครับโอ้แข็งจัดไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือร่างกายของเด็กอายุ17อ่ะแล้วเร็วมากนะครับลากบอลขึ้นมาก่อนล็อกหลบแบบดิจิตอลทำเอาแข้งของเบติสเนี่ยล้มคว่ำขมำหงายเป็นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ลากเข้าไปแล้วจะยิงเองนะครับแล้วเหมือนยิงแป๊กๆอ่ะแต่ดีนะครับที่บอลเข้าทางราฟินญาก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับบาร์ซ่านำ 3-0 หลังจากนั้นลูกที่4บาร์ซ่าก็ได้จากเฟรันตอเรสนะครับที่เพิ่งลงมานะครับแล้วก็ลงมายิงเลยเป็นจังหวะที่เดนิโอโมยกบอลไปให้นะครับเฟรันก็พักหนึ่งจังหวะก่อนง้างแล้วก็ค่อยยิงนะครับ คือต้องให้เวลาพี่แกหน่อยอย่าไปเร่งพี่แกให้เวลาพี่แกได้ง้างได้เล็งเนาะก็เรียบร้อยครับลูกนี้ถัดมาลูกที่5ได้จากลามินยาเมานะครับได้สักทีคือจังหวะนี้เนี่ยกรรมการยกธงด้วยนะแต่ยาเมาก้มหน้าเล่นต่อเลยครับไม่สนเนาะพอยุคนี้มี VAR เล่นไปก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับเพราะว่ามาเช็ค VAR ดูอีกทีไม่ล้ำ ถ้าเกิดเสียสมาธิแล้วไม่เล่นต่อเนี่ยโอ้โหเสียหายนะครับก็ต้องชมยาเมาจริงๆสติสมาธิดีมากและสุดท้ายครับคุนเด้ไปเหยียบเท้าเขาเนาะในกรอบเขตโทษตัวเอง ไม่ดีจริงๆไปเหยียบเท้าเขาทำไมเขาเจ็บนะกรรมการก็ให้จุดโทษไปนะครับแล้วก็เป็นวิกตอร์โลเก้ที่ซัดเข้าไปไม่พลาดนะครับจบเกม 5-1 น่าเสียดายนะที่ฝั่งเบติสยิงเพิ่มไม่ได้อะโหไม่งั้นเนี่ยสกอร์มันจะเป๊ะมากๆเลยนะแค่นี้ก็แบบคุ้นไม่รู้จะคุ้นยังไงละสุดท้ายครับเกมนี้ต้องชมยาเมาจริงๆคือขึ้นเกมฝั่งยาเมาบ่อยมากนะครับแล้วยาเมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับลากเลี้ยงสร้างโอกาสได้เยอะมากๆส่วนตำแหน่งอื่นก็ทำได้ดีครับคือมาตรฐานนะครับเกมนี้คือครองเกมได้หมดจดด้วยความมั่นใจด้วยแหละหลังจากที่ช่วงก่อนเนี่ยฟอร์มตกฟอร์ม drop ไม่คงเส้นคงวานะครับขึ้นขึ้นลงลงแล้วเจอเบติสทำได้แค่เสมอแต่ช่วงนี้ความมั่นใจกำลังกลับมาเนาะหลังจากที่ชนะมาดริดได้อะไรเงี้ยก็ส่งผลเยอะอยู่นะครับและพอมาเกมนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับก็เลยยิงเยอะเนาะซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยหากจริงๆนะ squad depth เนี่ยเหมาะกับบอลถ้วยมากกว่านะครับเพราะบอลลีกเนี่ยโอ้โหลุ้นกันยาวๆต้องรักษามาตรฐานความคงเส้นคงวาเนาะคือถ้าเกิดตัวหลักเจ็บอะไรเงี้ยบาร์ซ่ายังมีปัญหาอยู่นะครับตัวสำรองที่ลงมาแทนก็ยังไม่สามารถทดแทนได้ขนาดนั้นน่ะก็เลยทำให้บอลลีกก็ค่อนข้างลุ้นยากอยู่ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงกับผลงานของบาร์ซ่าในเกมนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน